กราบสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆนะครับ ผมนายชัชมุคุง วันนี้จะมาแนะนำการสร้างเว็บช็อปดีๆ อย่างพอพอเข้าใจนะฮะ ไม่ละเอียดมาก อันดับแรกคือเราเป็นสมาชิกเรียบร้อยเนี่ยก็คือจะมาทำการเข้ารหัสนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็คืออันดับแรกก็คือ เราก็ต้องมาตกแต่งนะครับ ก็คือเลือกมาที่บริหารเทมเพลต เลือกเทมเพลตนะครับ ก็คือเราเลือกตาม ตามถูกใจเลยครับว่าจะเลือกไหน อย่างเว็บไซต์ของผมเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่ขายเสื้อผ้า ก็จะมีเนื้อหาของเสื้อผ้าเป็นหลักนะครับ บางอันก็คือจะมีการเสียตังค์ บางอันก็จะฟรีครับ อยากให้เพื่อนๆดูดีๆครับ เพราะว่าบางเสียตังค์เนี่ยมันเลือกไม่ได้ <laughs> ครับผม ต่อมาก็คือ การบริหารข้อมูลสินค้านะครับ นั่นคือการลงขายสินค้านั่นเองนะครับ อันดับแรกก็คือไม่ยากเลยครับ เราต้องมาเพิ่มหมวดหมู่ก่อนนะครับ เพิ่ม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 เรียบร้อยครับ มีให้ลงรูปนะครับ แล้วก็เลือกรูปเอาตามใจชอบ อย่างผมก็นะครับ อ่า สมมติยกอย่างขายเครื่องดนตรีเล่นนะฮะนี่ครับ ก็จะพบกับหน้านี้ครับ อย่างหน้าเดิมที่ลงไว้ก็คือเนี่ยครับ หน้าเสื้อผ้า นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะเพิ่มเติม ต่อมาก็คือการลงขายสินค้านั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ก็คือพอมาพบกับหน้านี้เนี่ยก็คือเราจะรูปแบบการจัดเรียงของสินค้าต่างๆนะครับ นะครับ รูปแบบนี้ พอเสร็จถูกใจก็เซฟ ไม่ยากอันนี้คือยกตัวอย่างของการเพิ่มข้อมูลสินค้าครับ เราต้องเข้ามาในหมวดบริหารข้อมูลสินค้า แล้วก็เพิ่มข้อมูลสินค้า นี่ครับ จะพบกับหน้านี้ เขาถามว่ารายละเอียดของสินค้าคืออะไร รหัส นี่ครับ พยายามตรวจสอบด้วยว่ามัน มันจะไม่ซ้ำกัน เพราะว่าเขาจะมีการให้ตรวจสอบรหัส แล้วก็จุดแดงๆนี่คือต้องลงนะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ ลงราคาลงรายละเอียด ให้เรียบร้อย แล้วมันก็จะมาขึ้นในหน้านี้ครับ คือสามารถหยิบใส่ตะกร้าได้เลย ก็มีเพิ่มเติมนะฮะ สำหรับสำหรับผมก็คือ ผมมีการได้ ตั้งเงื่อนไขในการสั่งซื้อนะครับ เนี่ยครับจะ ผมไปตั้งว่าถ้า ค่าส่งต่อครั้งนะครับ หนึ่งร้อย บาท ก็คือมันจะออโต้ในตัวมันเองเลย แต่ถ้า ลูกค้าสั่ง สาม ชิ้นขึ้นไปครับ ส่งฟรีครับ นี่ครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เสื้อสีดำตัวนี้นะครับ มันแบบว่า มันราคา ร้อย บาท พอเมื่อทำการสั่งซื้อปุ๊บเนี่ย มันก็จะ auto run เลยครับ เนี่ยฮะ ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อย บาท วิธีการส่งสินค้านะฮะ นี่ครับ รวม อี เอ็ม เอส ไปด้วย สองร้อย บาท ส่วนรายละเอียดการลงต่างๆครับ ผมก็ ไม่ยากนะครับ ก็ ก็เข้ามาตรงนี้ครับ วิธีการ จัดการสินค้านะครับ ก็คือเขาจะให้ลงรายละเอียดเนื้อหาเป็น เป็นเนื้อหาไว้ครับ เป็นตัวลายลักษณ์อักษรไว้ นี่ครับ ต่างๆ ก็คือผมให้ทางคุณดาวเป็นฝ่ายบัญชีนะครับ ตรงนี้ก็คือต้องรับชุดต่อจากคุณดาวนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้วิธีการสั่งซื้อนะครับ ส่วนการตรวจสอบว่าลูกค้ามีการสั่งซื้อเนี่ยก็ ไม่ยากเลยครับ เนี่ยครับ ก็คือผมทางผมเองเนี่ยเป็นคนดูแลเว็บไซต์เนี่ยก็เราก็เข้ามาที่ระบบ รายงานการสั่งซื้อนะครับ ทราบได้เลยว่าเขาสั่งซื้อกี่ชิ้น ราคาเท่าไหร่ โอนเงินหรือยัง หรือยัง ไม่ครับ ถ้าเกิด เราโอนเขาโอนเงินแล้ว แล้วมันไม่ได้ลิงก์ให้นะครับ เพราะว่าเราไม่ทำระบบนั้น แล้วก็คือเราสามารถเขียนของเราเองได้ว่า เออ เขาจ่ายเงินมาแล้ว อี เอ็ม เอส เข้าแล้ว นี่คือการวิธีการเช็คครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ มีเว็บบอร์ดเข้ามาด้วย นะฮะ ก็จะมีเราก็จะทราบว่า อย่างนี้คือผมเองเป็นคนสร้างเว็บบอร์ดนะ เข้าไปสร้าง แล้วก็คุยได้เลยครับว่า ต้องการอะไรสอบถามอะไรครับ นะครับ คือการลงเว็บบอร์ดไว้ ก็คือ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็มาสอบถามภายหลังได้ ต่อจากนี้ก็ยกช่วงต่อให้กับ ดารัตน์ยงอักษรนะครับ ฝ่ายบัญชีครับ ขอบคุณครับ